สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในเรื่องวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับซันจิว่าในศึกการต่อสู้ในภาคเอลบัฟกับท่านอิมซันจิเนี่ยเขานั้นจะเป็นคนที่มีความสามารถและกำลังที่มันทำให้เขานั้นสามารถต่อต้านพลังปีศาจท่านอิมได้หรือไม่ เพราะว่าก็อย่างที่เรานั้นได้มีการคุยกันไปหลายคลิปแล้วว่าเนื้อหาในภาคเอลบาฟเนี่ยในตอนนี้ความสามารถและก็พลังที่มันน่ากลัวที่สุดนั่นก็คือความสามารถปีศาจท่านอิมที่เขานั้นสามารถเปลี่ยนคนอื่นในการเป็นร่างปีศาจได้อะไรแบบนี้ เพราะว่าขนาดซีเบตที่แข็งแกร่งขนาดนั้นเขาเนี่ยก็ยังถูกเปลี่ยนร่างกลายเป็นปีศาจเลยใช่ไหมฮะ นี่ก็เลยน่ากลัวนะว่าในศึกการต่อสู้ในภาคเอลบาฟกลุ่มหมวกฟางนั้นจะถูกใครนั้นเปลี่ยนให้กลายเป็นร่างปีศาจอะไรแบบนี้หรือเปล่า ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็จะได้มีการคุยแล้วก็วิเคราะห์กันว่าความสามารถท่านอิมเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถใช้กับผู้ที่มีความสามารถพลังผลปีศาจได้หรือไม่แต่ว่าเรื่องราวพวกนั้นก็จะเป็นเพียงแค่การคาดเดาก็เท่านั้น เพราะว่าจนถึงตอนนี้ความสามารถร่างปีศาจท่านอิมเนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยความสามารถและก็เงื่อนไขมาเลยใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ในตอนนี้คนอ่านหลายคนเนี่ยก็น่าจะคิดเหมือนกันนะว่าในเนื้อหาในภาคเอลบาฟกลุ่มหมวกฟางนั้นจะมีใครที่ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นร่างปีศาจหรือเปล่า ซึ่งก็แน่นอนนะว่าเหล่าคนที่มันน่ากลัวที่สุดเนี่ยมันก็คงจะไม่พ้นเหล่าสามปีศาจในกลุ่มหมวกฟางใช่ไหมฮะ เพราะว่าพวกเขานั่นคือเหล่าคนที่แข็งแกร่งกลุ่มหมวกฟางและมันเนี่ยก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ถ้าเกิดพวกเขานั้นถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นร่างปีศาจ แต่ว่าประเด็นที่ไม่น่าสนใจนั่นคือซันจิเขานั้นจะมีความสามารถและก็พลังในการต้านทานร่างปีศาจท่านนี้หรือไม่ เพราะว่าในตอนนี้เราก็จะได้รู้กันนี้นะว่าซันจิเขานั้นมีร่างกายที่แปลกประหลาดและก็เลยทำให้เขาเนี่ยมีร่างกายที่แข็งแกร่งและก็สามารถฟื้นฟูตัวเองได้ เพราะฉะนั้นก็เลยน่าสนใจนะว่าซันจิการที่เขานั้นมีร่างกายที่ถูกทดลองแบบนั้นมันจะทำให้ซันจินั้นสามารถต้านทานความสามารถพลังปีศาจท่านนิมได้หรือเปล่า เพราะว่าอย่าลืมนะว่าซันจิเขานั้นมีร่างกายที่แข็งแกร่งที่เกิดมาจากการทดลองก็จริงแต่ว่าซันจิเขานั้นยังมีจิตใจที่ปกติไม่ได้เหมือนกับพี่น้องของเขาที่ไร้อารมณ์และความรู้สึกขนาดนั้นเพราะฉะนั้นก็เลยเกิดเรื่องราวที่ว่าซันจิการที่เขานั้นมีร่างกายที่แปลกประหลาดและเขานั้นมีจิตใจที่มันปกติได้แบบนี้เนี่ยมันก็เลยน่าสนใจนะว่าด้วยความผิดปกตินี้ของซันจิเนี่ยมันจะทำให้เขานั้นมีภูมิคุ้มกันในการป้องกันความสามารถท่านนี้อะไรแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่าการที่ซันจินั้นมีร่างกายที่แปลกประหลาดแต่ว่าเขานั้นก็ยังคงมีจิตใจที่เหมือนกับมนุษย์ธรรมดาปกติได้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่มันน่าคิดนะว่าการปูเรื่องราวพวกนี้ของอาจารย์โอดามันจะเป็นเรื่องราวที่ว่าต่อให้ซันจิเขานั้นจะถูกท่านนิมนั้นเปลี่ยนร่างให้กลายเป็นปีศาจก็ตามเนี่ยแต่ว่าด้วยร่างกายที่แปลกประหลาดและก็จิตใจของซันจิมันก็น่าคิดนะว่าต่อให้เขานั้นจะถูกท่านนิมนั้นเปลี่ยนร่างกายเป็นปีศาจเนี่ยแต่ว่าในตอนนั้นก็จะมีโอกาสสูงมากที่ซันจิเขานั้นจะสามารถต้านทานการควบคุมจิตใจในร่างปีศาจจนมันอาจจะทำให้ซันจิเขานั้นกลายเป็นร่างปีศาจที่ตัวใหญ่ขึ้นมีความแข็งแกร่งที่มันมากขึ้นแต่ว่าเขาเนี่ยก็ยังสามารถควบคุมตัวเองได้เหมือนกับปกติ ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่ท่านนิมนั้นคาดไม่ถึงอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ เพราะว่าถ้าเกิดเรื่องราวนั้นเป็นแบบนั้นก็จะไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมอาจารย์โอดาถึงได้ปูเรื่องราวให้ซันจิเขานั้นมีร่างกายที่แปลกประหลาดแต่ว่าเขาเนี่ยกลับมีจิตใจที่เหมือนกับคนปกติอยู่คนเดียวในหมู่พี่น้องใช่ไหมฮะ แต่ว่าก็จะมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่มีโอกาสสูงมากที่ซันจิถ้าเกิดว่าเขานั้นถูกท่านนิมนั้นเปลี่ยนร่างกายเป็นปีศาจเนี่ยเขานั้นอาจจะสามารถควบคุมตัวเองได้นั่นก็เพราะว่าซันจิคือตัวละครในเรื่องวันพีชที่เขานั้นไม่ทำร้ายผู้หญิงใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็จะมีโอกาสสูงมากที่ต่อให้ซันจิเขานั้นจะถูกท่านนิมนั้นเปลี่ยนร่างกายเป็นปีศาจก็ตามเนี่ยแต่ผมก็คิดว่ามีโอกาสสูงมากที่ซันจิ ต่อให้เขานั้นจะกลายเป็นร่างปีศาจหรือว่าร่างอะไรก็ตามเนี่ยยังไงซะในตอนนั้นซันจิเขานั้นก็ไม่น่าจะสามารถทำร้ายผู้หญิงได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจากประเด็นนี้ก็เลยอาจจะเป็นเรื่องราวที่ทำให้ซันจิเขานั้นสามารถขัดขืนคำสั่งท่านอิมถึงแม้ว่าเขานั้นจะถูกท่านอิมนั้นเปลี่ยนร่างกลายเป็นปีศาจก็ตามนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ไม่น่ารู้นะว่าซันจิเขานั้นจะกลายเป็นคนที่สามารถต้านทานพลังปีศาจท่านอิมได้อะไรแบบนี้หรือเปล่า นี่ก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ไม่น่าสนใจนะว่าตัวละครของซันจิเขานั้นอาจจะเป็นคนแรกของโลกหรือเปล่าที่ท่านอิมเนี่ยไม่สามารถควบคุมและใช้พลังล่าปีศาจได้ในปัจจุบัน แล้วก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะว่าการไม่ทำร้ายผู้หญิงของซันจิเนี่ยต่อให้เขานั้นจะถูกท่านอิมนั้นเปลี่ยนร่างกลายเป็นปีศาจในตอนนั้นซันจิก็จะสามารถต้านทานคำสั่งท่านอิมเพราะว่าเขานั้นไม่ต้องการทำร้ายผู้หญิงอะไรแบบนี้หรือเปล่านะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเรื่องราวนั้นเป็นไปตามนั้นก็จะหมายความว่าซันจิจิตใจและความต้องการของเขาเนี่ยมันก็อาจจะมีพลังที่เหนือกว่าความสามารถล่าปีศาจสุดโกงของท่านอิมหรือเปล่ายังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคเลยนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่จากเราสวัสดีพอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ